สวัสดีครับเพื่อนๆ ทาง YouTube ผู้ติดตาม สวนบุญญนุช ทั้งเพื่อนๆและพี่ๆวันนี้ทาง สวนเราจะมา ผสม น้ำตาลทรายแดง เพื่อต่อยอด อ จากคลิปที่ผ่านมาที่ที่ผ่านมาที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูว่า น้ำหมักป้าเชงเนี่ยที่ผมหมักเอาไว้ อายุสิบปีเนี่ย ตอนนี้จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ของเขานี่ฮะจุลินทรีย์ของเขา นอนหลับ จุลินทรีย์ของน้ำหมักป้าเชงที่ผมหมักไว้ประมาณอายุ โดยรวมแล้วประมาณสิบปีเนี่ย ตอนนี้ จุลินทรีย์ในถังเนี่ย นอนหลับมาประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ อ่าเขาได้นอนหลับประมาณสิบปีแล้ว จุลินทรีย์ทั้งหมดทั้งหมด ในน้ำหมักอายุสิบปีเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยได้นอนหลับมานานแล้วเกือบสิบปีแล้ว แต่วันนี้ ผมจะมาต่อยอด เพื่อ ปลุกจุลินทรีย์ที่เขานอนหลับมายาวนานเนี่ยให้ลุกขึ้นมา ทำคุณประโยชน์ให้เราครับผม อ่านี่ครับ ต่อยอดยังไง นี่คือน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า น้ำเปล่าห้าลิตรนะน้ำเปล่าห้าลิตร อ่าน้ำเปล่าห้าลิตร ผมจะผสม น้ำตาลทรายแดง หนึ่งโลครับผมนี่ครับน้ำตาลทรายแดง เทลงไปน้ำตาลทรายแดงลงไปเทลงไป เพื่อจะผสมในน้ำเปล่า ห้าลิตร อ่า เพื่อจะผสมในน้ำเปล่าห้าลิตร อ่า ในน้ำเปล่าห้าลิตรนะครับ ผสมน้ำตาลทรายแดง หนึ่งกิโล อ่า นี่ฮะ น้ำเปล่าห้าลิตร ผสมน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม อ่าคนครับ คนครับคน คน คนให้น้ำเปล่ากับ น้ำเปล่าห้าลิตรกับ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัมที่ผมได้เทลงไปเนี่ยให้คนให้เข้ากัน อ่า คนให้เข้ากัน อ่า คนครับ คนไปเรื่อยๆ คนจนน้ำตาลทรายแดง ละลายไปแล้วครับ คนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆ ให้คน ทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ เพื่อต่อยอด น้ำตาลนี่ครับเมื่อเทลงไปในถังนี้ เมื่อเทลงไปในถังนี้ เขา จะไปปลุก น้ำตาลเนี่ยจะไปปลุกจุลินทรีย์ที่นอนหลับมาแล้วเกือบสิบปีเนี่ย ให้ลุกขึ้นมาทำงานครับผม อ่า นี่ครับผมจะเอาน้ำตาลทรายแดงที่คน เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยถังนี้ครับนี่ถังนี้ ที่ผมกำลังคนอยู่นี่ครับผม น้ำเปล่าห้าลิตรกับน้ำตาลทรายแดง หนึ่งกิโลกรัม คนให้น้ำตาล กับน้ำเนี่ยละลายเข้ากันดีๆแล้วผมก็จะเทลงไปในถังนี้ อ่าเทลงไปในถังนี้ ถังนี้นี่จุลินทรีย์ เขาได้นอนหลับไปแล้วประมาณ เป็นสิบสิบปีครับผม ผมจะเทน้ำตาลทรายแดงลงไป อ่าผมเทน้ำตาลทรายแดงลงไป ดูที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เนี่ยคนก่อน คนน้ำตาลทรายแดงกับน้ำเปล่าก่อน เพื่อต่อยอดครับ ได้นะ เอาให้หมดครับ คนไปเรื่อยๆคนนี้ก็น้ำตาลทรายแดง <coughs> คนน้ำตาลทรายแดงกับน้ำเปล่าให้เข้ากัน เพื่อจะมาเทลงในถังนี้ครับอ่า เพื่อจะมาเทลงในถังนี้ เพื่อทำคลิปต่อยอดให้เพื่อนๆได้ดู จากคลิปที่ผ่านมาครับ ว่าเทน้ำตาลทรายแดงลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ่า นี่ครับดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเทลงไป <coughs> เทลงไปแล้วนะครับเทลงไปแล้วนะครับ อ่า น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล น้ำเปล่าห้าลิตรเทลงไปแล้วเทลงไปแล้ว เทลงไปแล้ว เพื่อปลุกจุลินทรีย์ที่นอนหลับ มาแล้วเกือบสิบปี อ่า เพื่อปลุกจุลินทรีย์ที่เขานอนหลับมาเกือบสิบปีเนี่ย ให้ลุกขึ้นมาทำคุณประโยชน์ให้เรานะครับผม อ่า แล้วคนครับ คน คนครับคนให้น้ำตาลเข้ากัน คุณประโยชน์มหาศาลครับ นี่ครับเพื่อนๆ <coughs> คุณประโยชน์มหาศาล น้ำหมักป้าเชงสิบปี คุณประโยชน์มหาศาลครับผม อ่าคนให้เข้ากัน อ่านี่ครับ เพื่อต่อยอด แล้ววันพรุ่งนี้จะมาดูว่าจุลินทรีย์เนี่ยจะเกิด ขึ้นมากมายขนาดไหนเมื่อเติมน้ำตาลทรายแดงผสมน้ำเปล่าห้าลิตรเทลงไปที่ผมเทให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า วันพรุ่งนี้จะมาดูอีกรอบหนึ่งว่า จะเกิดจุลินทรีย์มากมายมหาศาลขนาดไหน ในทางนี้ อ่ะจะเกิดจุลินทรีย์มากมายมหาศาลขนาดไหน ในทางนี้ ทำให้เพื่อนๆ ทาง YouTube ได้ดูนะครับผม อ่า ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ว่า พรุ่งนี้จะมาดูใหม่ว่าอ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น อ่าบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ จะเกิดจุลินทรีย์มากมายครับผมอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อนะครับ วันนี้มาดูกันต่อนะครับพรุ่งนี้มาดูกันต่อนะ